5 อาหารเช้ากินเลยลดพุงลดน้ำหนัก สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณอาหารครับคือสิ่งที่เราทานเข้าไปแล้วให้ประโยชน์ต่อร่างกายใช้ในการเจริญเติบโตสร้างพลังงานและสารที่จำเป็นครับในการทำงานของร่างกายรวมถึงครับซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอของร่างกายครับผมวันนี้ครับผมได้รวบรวมอาหารเช้ามาฝากกับเพื่อนๆทุกคนกับ 5 อาหารเช้ากินเลยลดพุงลดน้ำหนักครับที่ทุกคนทานได้เลยและเอาหลักการนี้ไปปรับใช้ได้เลยครับตามผมมาเลยครับผมก็จะยกเป็นหมวดหมู่ก่อนครับเพราะว่าแต่ละคนครับจะชอบทานอาหารไม่เหมือนกันไม่ต้องไปจำว่าเป็นเมนูนี้เมนูนั้นครับหลักการมีอยู่ว่าอาหารครับต้องมี5ประเภทครับผมและเลือกทานให้ถูกครับผม1ครับอาหารจำพวกที่เป็นโปรตีนครับอาหารโปรตีนครับก็เป็นอาหารหลักที่คนส่วนใหญ่ครับจะต้องทานน้อยกว่าที่ร่างกายจะได้รับในแต่ละวันครับได้แก่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆไก่หมูเนื้อปลากุ้งนมเต้าหู้และก็ถั่วต่างๆครับที่ทุกคนสามารถทานได้หมดครับควรทานโปรตีนจากสัตว์และโปรตีนจากพืชครับโดยการทานสลับกันหรือว่าจะทานรวมกันก็ได้โปรตีนจากสัตว์ก็ได้แก่พวกหมูเนื้อ ไข่กุ้ง โปรตีนจากพืชครับก็ได้แก่เต้าหู้ถั่วครับเราทานไก่ย่างข้าวเหนียวได้ไหมได้ครับผมเราทานหมูย่างข้าวเหนียวได้ไหมได้ครับผมเราทานข้าวราดแกง ข้าวอาหารตามสั่งทานได้หมดครับผมแต่เราต้องเน้นทานโปรตีนเป็นหลักคงจะมีคนท้วงมาว่าก็ทานแบบนี้ทำไมถึงยังอ้วนล่ะโค้ชโจที่เราอ้วนครับเพราะเราทานอาหารที่แป้งเยอะครับทานอาหารที่มีโปรตีนน้อยลองปรับเปลี่ยนการทานครับทุกทีครับเราทานไก่ย่าง2ไม้ข้าวเหนียว1ห่อครับให้เราเปลี่ยนเป็นไก่ย่าง5ไม้ข้าวเหนียวครึ่งถุงได้ไหมครับผม เพราะร่างกายของคนเราใช้พลังงาน2ระบบ 1. น้ำตาลและแป้ง 2. ไขมันเมื่อใดครับที่เราทานแป้งเยอะร่างกายครับจะเอาแป้งมาเป็นพลังงานก่อนเป็นอันดับแรกส่วนโปรตีนจากไก่ที่เราทานครับจะเอาไว้สร้างร่างกายครับถ้ามันไม่จำเป็นมันจะไม่เอามาใช้เป็นพลังงานครับถ้าคุณทานโปรตีนน้อยร่างกายก็จะไม่รู้ไปดึงอะไรมาใช้ได้ครับแล้วยิ่งนะครับคุณทานแป้งเยอะจนร่างกายใช้หมดมันก็จะเก็บเป็นไขมันทำให้คุณอ้วนนั่นเองพอแป้งที่คุณกินเยอะก็ยิ่งไม่ได้ดึงไขมันเก่าออกมาใช้นั่นเองดังนั้นครับมื้อเช้าหรือมื้ออาหารมื้อแรกของคุณครับเน้นอาหารจำพวกโปรตีนทานให้อิ่มเลยครับกลับกันเราก็ควรต้องลดอาหารที่เป็นแป้งให้น้อยลงเพราะแป้งครับไม่ทำให้เราอิ่มแต่โปรตีนครับที่ทำให้เราอิ่มครับผม2ครับอาหารมื้อต่อไปก็คือแป้งครับที่พูดไปแล้วครับร่างกายจะใช้พลังงาน2ระบบคือน้ำตาลแป้งและไขมันครับงั้นเราก็ตัดแป้งไปเลยใช่ไหมครับโค้ชโจไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า แป้งครับมีอยู่ 2 ประเภทครับ 1 ก็คือแป้งขัดขาว เช่นข้าวขาว ขนมปังขาวรวมถึงข้าวเหนียวขาวครับ 2 ครับแป้งไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีตครับ แป้งขัดขาวครับ เมื่อทานเข้าไปครับจะกลายเป็นน้ำตาลทำให้น้ำตาลเข้าสู่ในร่างกายของเรา ถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นเบาหวานครับ ถ้าร่างกายของเราฉลาดครับ มันจะปกป้องน้ำตาลครับ น้ำตาลไปที่สมองครับทำให้สมองเสื่อมได้ น้ำตาลไปที่ตับทำให้ตับเสื่อมได้ครับ ดังนั้นครับ ร่างกายของเราจึงเก็บน้ำตาลในรูปแบบแป้งไปเก็บที่ตับและกล้ามเนื้อก่อนครับ แต่เนื้อที่ตรงส่วนนั้นครับมันน้อยก็เลยเก็บเป็นรูปไขมันนั่นเองครับ ปกติทานเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องลดลงมาให้เหลืออย่างละครึ่งครับ แล้วถ้าเกิด ถ้าเราไม่ทานแป้งเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ ยังไงแป้งก็มีความสำคัญกับร่างกายของเราตอนเช้าเหมือนกัน ทำให้เรามีแรง แค่เราเลือกแป้งที่มีน้ำตาลสูงก็คือเราต้องเลือกทานแป้งที่มีกากใยอาหาร ก็คือแป้งไม่ขัดสี เช่นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ รวมถึงขนมปังโฮลวีตแทนครับผม ถ้าเรากินข้าว1จาน เราก็ลดข้าวเหลือครึ่งจาน เรากินข้าว2ทัพพี เราก็ลดข้าวให้เหลือ1ทัพพีนั่นเองครับผม แล้วถ้าเราไม่มีข้าวกล้องล่ะครับโค้ชโจทำยังไง ก็ทานข้าวขาวเพิ่มทานผักลงไปนั่นเองครับ เพราะว่าผักมีกากใยแค่เราปรับนิดเดียวเอง และยังมีพวกผักที่มีหัวมันเผือกฟักทองข้าวโพดก็สามารถแทนข้าวขาวได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่ทานเยอะจนเกินไป เพราะว่ามันก็มีแป้งอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกๆคน เคล็ดลับครับผมให้เราทานโปรตีนให้อิ่มก่อน แล้วเราค่อยเลือกทานแป้งอีกที ถ้าไม่มีแป้งแบบไม่ขัดสี เราก็ทานผักร่วมด้วยจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงจนเกินไป จนอาจทำให้เป็นไขมันสะสมทำให้เราอ้วนได้นั่นเองครับ 3 ครับ อาหารจำพวกไขมันของมันของทอดครับ ของชอบของทุกๆคนเลยใช่ไหมครับ ถามว่าทานได้ไหม ทานได้ครับผม แต่เราต้องมีเทคนิคครับ ที่พูดไปแล้วว่าร่างกายจะใช้พลังงาน 2 ระบบ คือน้ำตาลแป้งและไขมันครับ ถ้าคุณกินของมันของทอดครับ ก็แปลว่าคุณกำลังกินไขมันอยู่ครับ แล้วทำอย่างไรที่ทำให้ร่างกายสามารถดึงไขมันไปใช้ก่อน คุณจะต้องตัดน้ำตาลและแป้งในร่างกายของเราให้น้อยที่สุดครับ เช่น วันนี้คุณกินไก่ทอดกับข้าวเหนียว คุณจะต้อง ตัดหรือว่าลดข้าวเหนียวให้น้อยลงครับ เพราะว่าข้าวเหนียวก็เป็นแป้งครับ หรือว่ากินไก่ทอดแล้วก็สามารถเพิ่มผักลดข้าวเหนียวก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นไก่ทอดที่ไม่ชุบแป้งทอดอีกทีครับ ไก่ทอดก็ได้ ปลาทอดก็ได้ กุ้งทอดครับ แต่ไม่ชุบแป้งทอดครับ เราไม่ต้องกำหนดว่าห้ามทานอันนี้ห้ามทานอันนู้นครับ ให้เราเอาหลักการนี้ไปใช้ครับผม 4 อาหารจำพวกผัก อยากให้ทุกคนทานผักกันครับโค้ชโจทานผักได้ทุกชนิดครับ เพราะว่าส่วนตัวชอบเอาผัก ผลไม้มาปั่นดื่มเป็นประจำอยู่แล้วครับข้อดีของผักมีกากใยที่เยอะกากใยที่สูงมันจะดูดซึมน้ำตาลช้าลงน้ำตาลในเลือดของคุณก็จะไม่สูงคุณก็จะไม่อ้วนสุขภาพของคุณก็จะดีอีกด้วยครับเพราะว่ากากใยในผักยังเป็นแหล่งอาหารของพวกเอนไซม์แบคทีเรียตัวดีครับและยังช่วยต่อต้านแบคทีเรียตัวไม่ดีอีกด้วยครับที่ช่วย ปรับสมดุลแก่ร่างกายของเราอีกดูแลลำไส้ช่วยในการย่อยอาหารครับและช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีอีกด้วยทานเลยครับผมผักต่างๆครับโดยเฉพาะพวกผักใบต่างๆครับหรือว่าจะปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ดื่มก็ได้ครับก็เหมือนกับการทานผักแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะปั่นน้ำผักผลไม้แบบไหนครับ ปั่นดื่มสูตรอะไรปั่นตอนไหนครับแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้สูตรโค้ชโจมีสูตรถึง100สูตรสูตรยับยั้งรักษาโรคสูตรลดความอ้วนครับสูตรดูแลผิวหน้าครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ5ครับอาหารจำพวกเครื่องดื่มและน้ำครับวันแรกครับให้เราปรับเลยครับปรับเครื่องดื่มเลยถ้าอยากลดน้ำหนักครับผม น้ำตาลและแป้งเราต้องตัดก่อนเลยเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทั้งหมดน้ำหวานน้ำอัดลมชาไข่มุกกาแฟ รวมถึง พวกชาเขียวปั่นชาต่างๆที่ใส่น้ำตาลเราต้องตัดให้หมดให้เปลี่ยนมาดื่มพวกน้ำเปล่าชากาแฟดำครับ3วันแรกๆคุณอาจจะไม่ชินสำหรับคนที่ติดหวานครับแต่หลังจากนั้นครับที่คุณงดและกลับไปดื่มครับเครื่องดื่มหวานนั้นคุณจะรู้สึกว่ามันหวานเกินไปดื่มไปได้อย่างไรนะครับผมคุณก็จะชินกับความหวานที่ไม่เคยดื่มเลยนะครับผม ก็ลองเอา วิธีนี้ครับไปปรับใช้ครับข้อไหนที่ทำอยู่แล้วก็ถือว่าดีข้อไหนยัง ไม่ได้ทำก็นำไปปรับใช้ครับคุณก็จะลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอนครับผม โค้ชโจจะสรุปให้นะครับ1ครับอาหารจำพวกที่เป็นโปรตีนเน้นทานอาหารโปรตีนจากเนื้อสัตว์อาหารโปรตีนจากพืชครับให้ทานให้อิ่มก่อนเป็นอันดับแรกครับ2ครับอาหารจำพวกแป้งเน้นเป็นแป้งไม่ขัดสีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับถ้าหาทานไม่ได้ทานข้าวขาวก็ลดปริมาณการทานลงให้เหลือครึ่งหนึ่งหรือเพิ่มผักลงไปได้ครับเพราะว่ามีกากใยอาหารครับ3ครับอาหารจำพวกไขมันของมันของทอดครับเน้นอาหารที่ทอดแบบธรรมดาไม่ชุบแป้งทอดครับและไปลดอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลลงครับผม4ครับอาหารจำพวกผักครับควรเลือกทานผักที่เป็นใบครับเพราะว่าแป้งจะน้อยครับผม5ครับอาหารจำพวกเครื่องดื่มและน้ำครับให้เราเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าชากาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลเท่านั้นครับเพื่อจะทำให้เราลดน้ำหนักได้เห็นผลครับอันนี้ก็คือความรู้ดีๆครับที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆกันนะครับผมและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ใครครับที่มีปัญหาสุขภาพก็พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนเลยครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน